สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะมาประมวลผลนะคะ เด่นร้อยสิบเด่นร้อยหน่วยให้นะคะที่สมาชิกอยากจะได้ชุดประมวลผลนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ110ร้อยหน่วยนะคะที่แอดลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะ ก็แอดมีถามเพื่อนๆฮะว่าอยากได้ให้ประมวลผลเป็นชุดตรงให้ไหมนะคะก็หลายคนฮะอยากจะได้นะชุดประมวลผลฮะ อันนี้เนี่ยที่ทำไปให้เนี่ยจะได้อยู่2คู่ชุดโตนะคะก็คือ26กับ56นะคะ ถ้าเป็นประมวลผลนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็คือเอา110นะคะใส่เข้าไป5682นะคะกับ25นะคะร้อยหน่วยนะคะ2456นะคะกับ69นะคะประมวลผลเนี่ยได้82ชุดนะคะ82ชุดเนี่ย ในงวดนี้เนี่ย ถ้าเรามามองนะคะว่าแอดมองว่าไม่น่าจะคู่ทั้งหมดแล้วฮะแล้วก็ไม่น่าจะคี่ทั้งหมดนะคะเราก็จะตัดนะตัวที่เป็นคู่ทั้งหมดคี่ทั้งหมดออกก่อนนะคะ แต่ตัดให้นะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบคู่ทั้งหมดคี่ทั้งหมดนะคะก็ แคปไว้นะแคปเอาไปเลือกดูนะคะแต่ว่าแอดก็จะ ตัดสินใจตัดออกนะคะตัดออกให้ก่อนเนาะ ก็ตาลายๆนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าตัดออกเนี่ยเราตัดได้กี่ชุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นะคะตัดไป18ชุดนะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆแคปไว้นะคะแต่ว่าแอดมีทางเลือกให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมองว่าเนี่ย82ชุดตัดไปแล้ว18ชุดเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยแอดใส่มาเพิ่มให้นะคะก็จะเป็นนะคะ แอดมองว่านะคะอย่างที่แอดวิเคราะห์นะคะน่าจะมีนะคะทั้ง เลขคี่แล้วก็เลขคู่นะคะอยู่ใน3ตัวบนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็ตัดมาให้เพิ่มนะคะจากแต้มนะคะอันนี้ก็ตัดวัดดวงไปให้เลยนะคะจากแต้ม3ตัวบนนะคะตัวเทียบชนนะคะ9134นะคะ ก็จะเหลือคู่ชุด0 5 6 1 2 6 2 0 9 2 1 6 2 2 9 2 3 6 2 3 9 2 5 6 2 8 9 3 2 6 3 5 6 5 0 6 5 0 9 5 2 6 5 3 6 5 8 6 6 2 1 6 2 3 6 2 4 6 5 0 6 5 2 6 5 3 6 5 8 8 5 6แล้วก็9 2 2นะคะอันนี้25คู่ชุดนะคะแต่ถ้าเรามามองนะคะว่าถ้าเด่นคู่คี่ของเรานะคะยังเดินอยู่นะคะเด่นคู่คี่ของเราเนี่ย ในงวดนี้เนี่ยเขาชนกันเนาะชนกันที่0 2 4 2สูตรเนี่ยติด0 2 4อันนี้คือเด่นคู่คี่นะคะ เด่นคู่คี่ก็คือมาได้ทั้ง110หน่วยนะเรามาดูว่าตัวไหนที่ติด0 2 4กันมั่งนะคะ นี่ก็ติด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  มีชุดที่ไม่ติดอยู่เนาะเดี๋ยวแอดจะระบายให้นะ อันนี้คือชุดที่ติดนะคะ0 2 4ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะชุดที่ติด ดูยากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นสีม่วงเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าในชุดที่ติดเนี่ยนะชุดที่ แอดชอบส่วนตัวนะคะในงวดนี้นะแต้มที่ชอบนะแอดจะชอบนะคะถ้าแต้ม3ตัวบนนะคะถ้าแต้มคี่มาเนี่ยแอดจะชอบนะคะที่แต้ม1นะคะแต่ถ้าแต้มคู่มาเนี่ยแอดจะชอบที่แต้ม4ในลักษณะแบบนี้นะคะเรามาดูกันฮะ ในนี้เนี่ยมีอันไหนที่ติดแต้ม1กับแต้ม4นะคะก็จะมีคู่ชุดนะคะ0 5 6เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ตรงนี้นะคะเด่น0 5 6อันนี้แต้ม9แต้ม1 2 0 9แต้ม9แต้ม3มองเห็นไหมแอดเห็นอยู่คนเดียว อันนี้แต้ม1 2 3 6แต้ม4 7บวก6แต้ม3อันนี้แต้ม9 5บวก6แต้ม1 5 0 6 509 7บวก6เป็น3อันนี้แต้ม9อันนี้8บวก3เป็น1 6 2 3 8บวก5เป็น3 6 5 0อันนี้แต้ม3อันนี้แต้ม3นี่นะคะชุดที่เข้าแต้ม1กับแต้ม4แต้มที่แอดชอบนะคะก็จะมีประมาณนี้เนาะ มีอยู่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรามามองนะคะจากสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ92เรามาดูนะคะคู่ชุดโต๊ดที่มี26กับ56นะคะ ก็จะมีนะคะคู่ชุดนี้นะคะ056อันนี้มี ติด26ก็จะเป็นค่ะเป็นคู่ชุดที่เป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะ แค่แบบว่า เขา สลับตัวอยู่นะอยู่ในเนี่ยอย่าง236 326 623แบบนี้นะคะ ส่วน056 506แล้วก็650ค่ะ นี่คือชุดที่เด่นที่สุดนะคะในงวดนี้นะคะ เพื่อนๆชอบไหมนะคะ เพราะว่า6เนี่ย ถ้าพูดถึง6เนี่ยก็ติดอยู่นะคะ ในคู่ชุดนะคะที่ เป็นเลขวิ่งนะคะวิ่ง 10หน่วยบนนะคะของงวดที่แล้วนะคะ6นะคะ เนี่ย6นะคะ ถ้า6มา10หน่วยเนี่ย ก็จะมีที่056 506นะคะอันนี้ตัดไปอีกนะคะ มี236แล้วก็326แบบนี้นะคะ มีชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้นะคะแล้วก็ชุดนี้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองเลือกตัดสินใจดูนะคะในนี้เนี่ยก็มีชุดที่แอดชอบนะ แอดชอบส่วนตัวเนี่ย ถ้าหากว่าแอดจะต้องเลือกนะเพื่อนๆวัดดวงนะแอดก็จะเลือกไปคู่ชุดนี้นะคะ236กับ326นะคะแต่ว่าถามว่า2ชุดนี้เนี่ยถ้าจะต้องเลือกชุดตรงนะคะ1คู่ชุดนะคะแอดก็จะเลือกชุดนี้นะคะ236ชุดนี้นะคะเป็นชุดนะคะที่วัดดวงให้กับเพื่อนๆนะคะแอดจะเขียนให้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะให้เพื่อนๆเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะนำไปเสี่ยงนะจริงๆแล้วในนี้นะ อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่แอดวิเคราะห์ก็ได้นะคะอาจจะมาตัวที่ ไม่ได้ไฮไลท์ก็ได้นะคะฉะนั้นก็ต้องเลือกพิจารณาด้วยตัวของเพื่อนเองนะแต่ถ้าถามแอดเนี่ยแอดก็ชอบชุดนี้แหละ ชอบมากกว่าเพื่อนค่ะแต่ว่าจะตรงกับกองสลากไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะถ้าชอบตามแอดก็เลือกนำไปเสี่ยงนะแต่ถ้าไม่ชอบนะก็ แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่ เดี๋ยวชุดนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะคะอันนี้ก็เป็นชุดนะคะที่อยู่ในชุดเด่นเหมือนกันนะคะแค่แอดเลือกนะคะแอดเลือกชุดนี้แค่นั้นเองนะคะ อันนี้นะคะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะบางทีแอดอาจจะลืมบอกก็ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ